มีแด่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติในทุกสมัยโอกาสตลอดกาลและขอจงช่วยอภิบาลพระพุทธศาสนากับเจ้าโลกให้อยู่สบายใจโศกเกษมสันด้วยอานุภาพเทวันอารักขา ขอสรรพสัตว์ทั่วโลกาทั้งน้อยใหญ่จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญพร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัวให้มีความสุขทั่วทุกคนเถิดอันหนึ่งขออัญเชิญเทพเทวันผู้รักษาโลกธาตุ
เป็นร่มไทรใบบุญ วัดบางหญ้าแพรกเชิญพี่น้องมาร่วมทุนเกื้อกูลศาสนาศีลธรรมนำใจ จิตสดใสนำพาใต้แผ่นฟ้า เมืองไทย ญาติโยมศรัทธาริมคลองท้องทะเลท่าเรือประมงหญิงชายมวลศรัทธาทั้งพ่อค้าแม่ขายร่วมใจ ทำบุญหลวงพ่อมาลัยให้พรและคำสอนเป็นทุนให้เพิ่มพูนโชคลาภ วัดมีดีกรีธรรมะ คำพระมีสาระยึดใจ ศาสนาของปวงชน
แล้วก็เรียกว่าเป็นข่าวดีเป็นสาระดีๆจากบิ๊กแอ๊ด พระกิ่งหกรอบพระกิ่งมลเจ็ดสิบสอง สร้างแปดกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลวงพ่อมาลัยอุทโยพระเกจิอาจารย์ ผู้มีเมตตา พ่อมาลัยอุทโยพระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตา เชิญทุกท่านนะครับแวะมาชมพระกิ่งเพราะว่าหลายท่านอาจจะรู้ว่าหลวงพ่อมาลัยสร้างตะกรุดตีใหญ่กิ่งรุ่นนี้นะครับงดงามมากเป็นโลหะเป็นชุบทองนะครับ พระกิ่งมลเจ็ดสิบสองสร้าง เดือนกันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระกิ่ง หลวงพ่อมาลัยอุทโย รุ่นหกรอบ เจ็ดสิบสองปี งดงามมากนะครับ